ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ นับตั้งแต่วันจันทร์นะวันจันทร์ที่ เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับ ดาวพฤหัสได้ถอยมาโยกหน้าลัคนาราศีพิจิก อยู่กับดาวเสาร์แล้วดาวพุธเองกับดาวอาทิตย์เองก็โยกหลังชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งก็มีดาวอังคารร่วมอยู่ด้วย เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีทั้งดาวโยกหน้าโยกหลัง ให้คุณประโยชน์ให้ผลในทางที่ดีนะครับ ส่งผลให้คุณนั้นทำงานใดๆก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่จะพึงพอใจให้การสนับสนุนดี อะไรที่เคยติดต่อไว้แล้วมันขลุกขลักมันไม่ได้ผล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้องานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินก็ตาม สัปดาห์หน้านี้น่าจะขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น วันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสสามวันนี้เป็นสามวันที่ดีมาก ผมเว้นวันพุธไว้วันหนึ่งนะฮะ จันทร์อังคารพฤหัสดีมาก วันพุธให้ระวังเรื่องเสียเงิน ปัญหาจุกจิกในเรื่องเงินเงินทองทอง แต่จันทร์อังคารพฤหัสถือว่าดี นะครับ วันศุกร์จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจนะครับ ขอให้ใจเย็นขอให้อดทน อย่าไปสร้างเงื่อนไขหรือปัญหาใดๆทำให้ตัวเองนั้นเกิดความไม่สบายใจนะครับ และวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังแฮปปี้ต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับ ดาวทั้งหมดที่ผมได้เอ่ยถึงตรงนี้ นะครับ โดยความโดยรวมรวมแล้ว ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะอยู่ในเรือนลาภะของมันเอง การเงินการทองจะมีโชคดีมีลาภผลพิเศษเข้ามาด้วย ลองไปดูนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอาจจะมีความจุกจิกยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ไม่สบายหรือก็เรื่องของญาติพี่น้องต่างๆให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้มากคำพูดใดๆที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือการพูดให้ตัวเองไปเอ่อเกิดข้อขัดแย้งกับอีกฝ่ายหนึ่งขอให้ระมัดระวังครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหตุผลเพราะว่า ถึงแม้ว่าดาวมีการโยกหน้าโยกหลังในลักษณะนี้แต่ดาวเสาร์เองก็เป็นบาปเพราะเคราะห์ดาวอังคารเองก็เป็นบาปเพราะเคราะห์โยกหน้าโยกหลังอยู่ พยายามอย่าไปสร้างความขัดแย้ง โดยเฉพาะระวังเรื่องเรื่องของคำพูดให้มากเพราะว่าดาวพุธเองก็ไปร่วมกับดาวอังคารด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคู่ครองคนรักจะยังเอ่อเอาใจใส่กันอย่างดีใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วความรักจะทำให้คุณมีความรู้สึกอบอุ่นสบายอกสบายใจขึ้น ส่วนสำหรับคนโสดนั้นจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจมาจีบหรือคุณเองไปถูกใจใครก็ตาม มันก็น่าจะมีการพูดคุยกันมากกว่า มากกว่าเออเขาเรียกอะไรอะมากกว่าได้ได้เจอเจอกันเฉยๆฉะนั้นการพูดการจาตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอาจจะมีใครอยากจะมาคบหาอยากจะมาพูดคุยกับคุณก็ได้เพราะว่าดาวทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาว ศุกร์เองเนี่ยก็ยัง อยู่ในเรือนเกษตรแต่มันอยู่ในเรือนวินาศอ่ะมันเป็นการพูดคุยกันแบบไม่ค่อยเปิดเผยนัก นะครับตามอิทธิพลของดวงดาวโดยแท้เลยกันยังไงขอให้โชคดีนะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล